มาอยู่กันที่ Triton Poker Montenegro ในรายการ 200K NLH Invitational ครับ action เริ่มจากคุณนูเอราถือคู่แจ็คจากตำแหน่ง plus one นะเลือกที่จะ raise ออกมาที่ 275,000 ครับผม มาเจอกับคุณโทมัสที่ตำแหน่ง cut off ถือ A Queen off นะครับผม เลือกที่จะ 3 bet กลับไปที่ 800,000 ครับผมเอาแล้วคุณนูเอราเลือกที่จะ all in สวนเลยครับ โอ้โห คุณโทมัส snap call ครับผม เพราะว่าคุณโทมัสเหลือชิปข้างหลังไม่เยอะแล้วนะครับ ตรงนี้เลยต้อง snap call ครับ ตรงนี้ก็เป็น two over จากคุณโทมัสนะครับผม ก็ถือว่า flip flip ครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 56%ต่อ 43%ครับผม ต้องไปดูกันที่ฟอบแล้วครับ งานนี้ใครจะชนะก็ไม่แปลกนะครับ ถือว่าคู่แจ็คมีโอกาสมากกว่านิดนึงนะครับนำนิดเดียวเท่านั้นครับ และฟอบออกมาเป็น 9-5 queen ครับผม โอ้โห แซงเลยครับ คุณโทมัส ตอนนี้คุณนูเอรามีแค่2เอาเท่านั้นนะครับผม แจ็ค2เอาแต่ยังมีโอกาสครับ นี่ครับผม turn ตกออกมาเป็น king ครับทำให้มีเอาเพิ่มมาเป็น 10 นะครับ 10 ตกได้แจ็คตกได้ครับผม กลายเป็น 6 เอาครับ 14%ที่ริเวอร์จะเกิดขึ้นหรือเปล่า และนี่ครับผม โอ้โห ออกมาเป็น 10 ครับ เป็นไปได้นะ runner runner straight เลยครับผม และสำหรับใครที่ชอบ hand มันๆ อย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราไว้ด้วยครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า run good ครับผม